ใส่คนอีกแล้ว หามึงแดก
สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ ในช่องวันหยุดหาอยู่หากิน วันนี้นัดกับเซียนจักราชครับผม นี่ครับผม
เออ
กินน้ำครับ เซียนน้ำมาจากห้วยแถลงนู่นน่ะ มันจักราชดอกเด้ ห้วยแถลงครับ วันนี้นัดมาตีแถววังวาลี วังวาลีเขาเอิ้นบ้านวังวาลีบ่บุญนี่ครับ น้ำท่วมนาครับผม
เป็นตะคือเหรอ
เป็นหมายน้ำท่วมนาครับ จักละ จักสิคือบ่คืออะ ไปลุ้นกันเบิ่งครับผม ไปครับ มีเวลาหน่อยครับผม พอตีสักพักก็ช่วงบ่ายๆ ประมาณบ่าย 2 ก็จะได้กลับบ้านครับ จะไปขายของครับผม มีธุระต่อก็ไปครับ มีเวลาว่างก็นัดกันครับ มาตีลองเบิ่ง ไปครับผม ไปรอลุ้นนำกันครับ
ลุย
ยังบ่ทันย้ายหมายครับ อันนี้มาเช็คเบิ่งกันเลย ต่อมาจะไปป่ายูคาพู้นครับ เป็นว่าป่ายูคาพู้นครับ ไกลๆครับ ป่ายูคา อันนี้เช็คหมายหน้าทอครับ ผมว่าตีลอดเข้าไปตีในทอไป <laughs> ไอ้ตีมือเดียวพร้อมเลยครับนี่ ผมตีนำบ่เป็นนะ มือเดียวนี่ ต้องไปฝึก นี่มาฮอดสัตว์มือเดียวไวๆเลย ไม่อะ เป็นได้ล่ะ หน้าทอเลยครับ ไปตัวพี่ แต้มแรกนู่นกัดอยู่นู่นครับ เห็นฟองปะ นู่นครับ ฟองอากาศฟอดเลยครับ มันก็ลากขึ้นมา กัดอยู่ตรงริมฝั่งนะครับ ที่ตกฝั่งแล้วกัดเลย นี่ครับผม ตัวปลา นี่ครับ ใส่สวยครับ พอต้มครับผม ใส่นี่ ถือว่าโอเคครับ มีแผลใต้ท้องนิดนึงครับผมนี่ นะครับ ปลาน้ำท่วมครับนี่ หมายน้ำท่วมครับ หมายนาน้ำท่วม เดี๋ยวไงไปติดตามต่อครับผม เดี๋ยวไหนกันแต่ใดก็จะเอาขึ้นมาให้เบิ่งครับ ช่วงนี้อากาศร้อนครับ ไม่มีลมถ่ายเลย โอเคครับผม ครับผมตอนนี้ก็ มาอยู่ทางไหนแล้วครับเขามาตรงถนนอยู่ฝั่งนู้นครับผมเขามาเห็นว่า ไปน้ำได้ไปแล้วครับตัวหนึ่ง ผมไปตี เด่นอยู่วัง คลองไงครับคลองจักรลาด เห็นว่าได้ไปแล้วครับตัวหนึ่ง เอาตัวงามเลยครับ ไปครับผมไปรุ่นนี้ครับว่าจะผมหยิบนี่แต้มมาเดิน มาแล้วครับผมทุกคน นี่ครับผม ไม่ต่ำกว่าโล5ครับตัวนี้ สุดยอดเลยครับ ซัดทึมครับผม โอ้ นะครับ คิปเปอร์ดิปเปอร์โอ้คิปเปอร์มาคีบครับ โอ้คิปเปอร์ไม่ได้มา <laughs> คิปเปอร์ครับเหยื่อไม่ได้มาครับ นี่ครับผม โอ้สุดยอดเลยครับ แต่ว่าตอนกัดไม่เห็นแต่ตอนวัดหนาจะเห็นอยู่ครับ โอ้ สุดยอดครับผม ไปเลยซัดฮึม นี่ สุดยอดครับ เต็มปากครับผม โอ้ ตีไป 3-4 ไม้ครับเห็นผลเลยครับผมออกมาซัดขึ้นเลยครับ โอ้สุดยอดครับผม โอ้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 โหปลายหักชิบหายเอ้ย ปลายหักโอ้สวยจริงๆครับ ปลาหลุดออกมาปลายหักเลยโอ้ เซ็งเลยผม โอ้ยได้ซื้อคันใหม่ยี่คุ้มค่าไหมนี่ผมนี่ครับผม ปลายหักเลยครับ ผิด action ไหม สายมันตึง สายมันตึงครับผิด action เลยหักเปาะเลยเมื่อกี้นี่โอ้ตาย คุ้มค่าเลยครับปลายหัก ยิ่งจะสั่นอยู่ โอ้เรียบร้อยเลยครับผมปลายหักครับ <laughs> โอ้ ดูแล้วครับ ว่าหนาเลยผม ต้องใช้จิตตีแบบนี้แหละครับ ครับผมตอนนี้ก็แก้คัดครับนี่ ไฟล้นครับแล้วก็เอานี่ซุปเลยครับ ว่านี่ครับ แก้คัดได้อยู่ครับแล้วลุยต่อครับผมไปครับ ไปอีกแล้วครับพญานาคมันจะไปเห็ดอิหยัง ทำทาเห็ดปลาสวบครับในแม่มันใจให้ เบิ่งครับเอ้ย กระตุ้นครับผมกระตุ้นกระตุ้น เทคนิคครับผม เทคนิคเซียนหวยแถลงครับ ลากไปถึงฝูง แล้วก็ชาก ปัดนานให้ปลาตื่นครับ พอลูกปลาตื่นแม่มันก็จะ ว่าลูกมันมีภัยแม่มันก็จะไปบนครับ ยังครับยัง นั่นกันนะครับ อี ไม่อยู่ครับผม ตัวซ้ำหำเจ้าของคนตกแล้วครับตรงหนึ่งนี่เสียงสวบ ตีไปปะไกให้บ้านี่ ของหน่อยๆนึงครับ ระวังเข่าตาเจ้าของเด้อ สีแท่งหลาย <laughs> ยังว่าต้องตีครับ คันอีกแล้วครับ มาอยู่ครับ <laughs> กัดพอถือครับบางนึงนี่ ออกมาทางนี้ขึ้นนิดดู ทางขวา เฮ้ย มันเตะครับ มันเตะออกครับ มันไปกินซ้ำ ก่อกวนมันอีกแล้วครับ ปลาไหลสวบครับ มันจะเป็นแบบประมาณว่าเฮาตีไปแล้ววันนี้ มันจะมีปลามาหากินลูกปลาครับ พอมากินลูกมัน มันก็จะหวงครับผม มันจะกลับมาตีมากัด เป็นเทคนิคของเซียนห้วยแถลงครับ เฮ้ย กด เอ้ย อยู่แล้วครับผม โอ้โห ดู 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 โอ้โห เรียบร้อยครับ อุ้ย ตัวงามเลยครับผม โอ้ โอ้ ทุกคน ไปดูครับ ไอ้ ดู ดู ดูครับผม นี่ครับผม เทคนิคดีๆ จากเซียนนำครับ โอ้ ไซส์ใหญ่ครับผม
ใส่โล ใส่โล
โอ้ ไอตอนกัดตัวแรกคือว่าใหญ่ปานนี้วะ เอางงครับผม
ตัวผู้มันเหรอ
ไม่ดูตัวนี้ครับ ไม่ใส่สวยเลยครับผม เอาเก็บก่อน เก็บก่อน อันจีรุด อันจีรุด มิลมิลนึง นี่ครับผม ตัวที่สามครับ สวยเลยครับผม เต็มปาก เอาใส่ก่อน จับ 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 จับแบบนั้นเลย กำหัวเลย กำหัวเลย เออ สวยงาม โชว์เลยครับ โอ้โห นี่ครับผม อย่าเอาเบ็ดตั้งเหมือนผมนะครับ เดี๋ยวหักครับผม ต้องนอนแบบนี้ครับ
ไม่มีทาง
ตั้งไว้นี่คือหักครับผม นั่นคือการประมาทครับ ของผมมัน นี่ ต้องได้ใช้ครีมครับวันนี้ นี่ สุดยอดครับ มีเวลาหน่อยครับวันนี้ ถือว่าได้มีแต้มเนาะ
มีสามแต้มแล้ว
ไปวนกันอยู่ตรงนู้นอยู่เนาะ ครับผม มีแต่ใส่งามๆคือกันครับ นี่เรียบร้อยครับผมมามัดปากไว้เดี๋ยว ออกไปเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวบ่เห็นในถุง บ่ได้มาเปิดถุงอีกวะ นี่ครับผม นี่ครับผม เทคนิคดีๆครับ ใช้ได้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นต่อกันครับ ครับผมนี่ครับมื้อนี้
วันนี้มาขั้นเบ็ดอีกเดียว
ร่วมตัวงวดที่แล้วครับไปน้ำกัน โทรศัพท์ผมตกน้ำครับตกคลองเลย รอบนี้ขั้นเบ็ดหักครับร่วมตัวยังไงเสียเงินยังนั่นวะ
หวานงวดก้อนกับ11ตัวเนาะ
11 12ตัวครับงวดที่แล้วไปคุณแต่ว่าก็บ่คุ้มหรอก งวดนี้ก็ตัวนึงก็ตัวใหญ่ครับก็คืออยู่อย่าได้ใส่โล่น้ำกันครับคือกันล่ะ เรื่องนึงเห็นช็อตกัดฟอร์มครับ ตั้งใจไทยช็อตกัดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เทคนิคนี่เอาไปใส่ได้เด้อครับผม โอ้ไม้นี่เป็นตะตกปรากฏดีเนาะ
อ่า
ครับน้ำแห้งไง
โอ้ผมต้อง เขาไปตีอยู่เนาะข้างในผมเข้าได้บ่
พูดนะ
เข้าได้บ่
คิดดีแต่ว่าถังไงไปได้ถังมาแต่ใส่ไง เย้ บ่ตั้นเสียค่าถังไปเนี่ยบ่ตั้นเสียค่าถังเลยนี่
เขาบริจาคให้ดอก
ต้องเสียค่าถังเนี่ยนี่แบบ
นั่นบ่
ผมมาตั้นไปซื้ออยู่ถังเราจะมาใส่แพร่ไหม ครับผมจะรุดมือลงน้ำวะนี่เตรียมจะเหยียบพ่อไปเลยเดี๋ยวนี้ ตัวแรกโอ้นั่น เอา สักหน้าสักหน้าเอาตัวหน้าสักหน้าโอ้สวยๆครับผม ไม่ จังสี่เนาะน้องจังสี่เนาะเดี๋ยวจะหามุมกันโอเคสุดยอด ปิดไว้ดีๆเด้ออย่ามันตนโดดออกเลยมีแต่น้ำเด้อรอบข้าง
ตัวที่สองครับตัวที่สอง
ตัวที่สองโอ้ได้ตัวได้สามตัวครับผมได้สองตัว
ตัวที่สามครับตัวที่สาม
ผมกัดอยู่จักกัดจักตัวของเจ้าจัดจักตัว
กัดสี่
กัดสี่ได้สามโอ้ถือว่าสุดยอดครับ แล้วผม กัดสี่ ได้สองครับ ตัวหนึ่งดูดอยู่ตรงสะพานนู้นครับดูดยังดูดที่ตัวใหญ่ดอกดูดบุ๊บ
เออ
ว่าซับบ่ติดครับ โอเคครับผม ครับผมตอนนี้ก็ ฝนมืดครึ้มมาแล้วครับ ใกล้จะได้เวลาใกล้จะได้กลับบ้านแล้วครับผม ตีไปสักพักก็จะ ชวนกันกลับบ้านนะครับโอ้ไปนำอยู่ไกลหนึ่งครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผมบ่ายสองตรงเป๊ะเลย นัดกันว่าบ่ายสองจะกลับบ้านครับตอนนี้ก็ฟ้าฝนก็คือมั่มมือมั่ม เมื่อกี้รุดไปตัวพี่
ครับ
รุดไปสามครับ
สี่
สี่ตัวผมประกันนักตัว ย่างไปแบกขากล้องปวดแขนเหรียญซื้อครับไปกี่นี่ เพราะฉะนั้นก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับผม คลิปหน้าจะไปตกปลาสลิดหรือมาตีปลาช่อนกะยังบ่ทันรู้ครับติดตามไว้ครับผม แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม เสี้ยน ห้วยแถลงครับ น้องบุญมากต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เอาจะไปตะคิว
ได้
ครับไปเลยไปเลย